ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย เอฟ ซี ของแม่รักทุกท่านนะคะ ตื่นมาฟ้าสว่างบรรยากาศดีๆค่ะ บรรยากาศดีๆในบ้านค่ะ แต่ว่าสถานการณ์บ้านเมืองระหว่างชายแดนเขมรกับไทยก็ยังหนักกันอยู่นะคะ ยังสู้รบกันอยู่ค่ะ คุณแม่คนจังหวัดสุรินทร์นะคะ คุณแม่ก็รักษาเนื้อรักษาตัวอยู่ตลอดนะคะ เพราะว่าเคยเดินไปหาซื้อผ้ามือสองฝั่งโน้นก็ก็หยุดก่อนค่ะ เพราะว่ามันเหตุการณ์ไม่ปกตินะคะ แต่คุณแม่มีผ้ามือสองอยู่ตลอดนะคะ วันนี้เป็นกระโปรงค่ะ ได้กระโปรงโชว์ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ เป็นงานกระโปรงโชว์นะคะ จับกลีบทวิตค่ะ มาจากผ้ามือสองค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะทวิตค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ อัดผ้ากาวค่ะ ผืนนี้จะอัดผ้ากาวค่ะ ค่ะ ซับผ้ากาวให้อย่างดีค่ะ สวยไม่มีตำหนินะคะ ค่ะ ช่างอัดผ้ากาวให้เรียบร้อยค่ะ อยู่ที่ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ตัวไหนที่อัดผ้ากาวเจ็ดร้อยบาทบาทนี่ค่ะ ดึงยางถึงสามสองสามสามนะคะ ค่ะ สวยมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ อัดผ้ากาวค่ะ ผืนนี้ซับผ้ากาวสวยมากค่ะ ค่ะ เพราะว่าช่างเขาซับผ้ากาวให้เขาบอกว่าคุณแม่ เดี๋ยวหนูซับผ้ากาวให้เป็นบางผืนนะคะ ค่ะ คนไหนที่จะรับกระโปรงค่ะ จับกลีบทวิตนะคะ สวยงามมากค่ะ มาจากผ้ามือสอง ผ้าไม่ผูผ้าไม่เปื่อยนะคะ ค่ะ เป็นผ้าเกรดดีค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ แดดเริ่มส่องคุณแม่แล้วค่ะ ค่ะ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ ผืนนี้นะคะ อ่า หลบ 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 ค่ะ เจ็ดร้อยบาทค่ะ เป็นอัดผ้ากาวค่ะ ค่ะ ผืนนี้ซับผ้ากาวเรียบร้อยให้ค่ะ ค่ะ เพราะว่าช่างเขาบอกว่าคุณแม่ ช่างจะซับผ้ากาวให้เป็นบางผืนนะคะ บางท่านก็ชอบซับผ้ากาว ซับผ้ากาวมันจะ มันจะอยู่ตัวแบบ แบบกลีบทวิตอยู่ตัวอยู่ตลอดนะคะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ หมายเลขสี่นะคะ เอวยืดค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะ ดึงยางได้ถึงสามสอง สามสามนะคะ ถ้าคนไหน สามสิบก็ทรงตัวค่ะ ถ้าคนไหนตัวอ้วนตัวใหญ่ก็มันจะยืดออกตามตัวนะคะ สวยมากนะคะ ความยาว สามสิบ สามสิบเอ็ด นะคะ ค่ะ ไม่ยาวมากค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ มาจากผ้ามือสองนะคะ หมายเลขสี่ อัดผ้ากาว ตัวนี้อัดผ้ากาว ค่ะ อัดผ้ากาวจะมีอยู่สี่ห้าผืน เห็นช่างเขาบอกนี่ก็สวยค่ะ นี่ก็อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ซับผ้ากาวนะคะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ซับผ้ากาวสวยงามมากค่ะ ค่ะ ดึงยางถึงสามสอง สามสามค่ะ ค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามเอ็ดค่ะ สามสิบสามเอ็ดนะคะ ค่ะ ยาวค่ะ กำลังสวยกำลังงามพอดีค่ะ รุ่นแม่รักใส่ค่ะ กำลังสวยค่ะ ค่ะนี่ค่ะ จับกลีบทวิตสวยงามมากค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่ ค่ะ เจ็ดร้อยบาทนะคะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาท ถ้าซับผ้ากาวค่ะ สวยค่ะ เป็นลายมัดหมี่นะคะ ผ้ามาจากผ้ามือสองค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ สวยมากค่ะ ราคาซับผ้ากาวในท้องตลาดจะตรงที่คุณแม่เขา คุณแม่ส่งเขานะ เขาจะขายอยู่ที่พันห้าค่ะ อันนี้เจ็ดร้อยบาทนะคะ ซับผ้ากาวให้เรียบร้อยค่ะ อ่า ค่ะ ซับผ้ากาวนะคะ สวยงามมากค่ะ โทนสีม่วงม่วงนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ แดดส่องนิดหนึ่งนะคะ คุณแม่จะหลบแดดนิดหนึ่งค่ะ เริ่มแดดขึ้นมาแล้วค่ะ ค่ะ ผืนนี้ก็หมายเลขค่ะ มันจะมีหมายเลขห้า เลขสี่ เลขห้า ซับผ้ากาวค่ะ นี่ก็สวยมากค่ะ นี่ก็ซับผ้ากาว พวกซับผ้ากาวจะอยู่ที่ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ สวยค่ะ ค่ะ ลูกสาวเป็นราชการค่ะ ใส่ไปราชการสวยดูดีดูเด่นมากค่ะ แต่ค่าตัดไปจ้างตัดไม่ได้ค่ะ ค่าตัดผืนละแปดร้อยบาทแล้วค่ะ คุณแม่มีช่างประจำตัวค่ะ คุณแม่หาผ้าเองนะคะ ตรงไหนที่มีตำหนิเป็นจุดเป็นต่อ คุณแม่จะมาให้ช่างตัดค่ะ ค่ะ ตัดทรงทวิตนี่ค่ะ สวยดูดีดูเด่นมากค่ะ เลิศหรูดูเด่นค่ะ ซับผ้ากาวกลีบสวยมากค่ะ ค่ะ ไม่แตกกลีบ กลีบไม่แตกนะคะ จะทรงตัวอยู่ตลอดนะคะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ซับผ้ากาวนะคะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ อันนี้มีอยู่กี่ผืนคะ อันนี้ก็สวยมากค่ะ หมายเลขหกนะคะ นี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นมากค่ะ อันนี้ยาวค่ะ อันนี้ยาวสามสามนะคะ ค่ะ อัดผ้ากาวเรียบร้อยค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ พวกซับผ้ากาวค่ะ ค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจาง เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ ราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทนะคะ ผืนนี้สวยมากค่ะ ค่ะ เขาจะต่อเป็นชั้นแล้วก็แปะไอค่ะ เขาก็ไปตัดกลีบทวิตนะคะ แล้วก็อัดผ้ากาวซับผ้ากาวให้ค่ะ ผืนนี้ยาวสามสามนะคะ สามสอง สามสาม ไม่ลอยค่ะ ดึงยางได้สามสองค่ะ ค่ะ ราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ หมายเลขอันนี้ค่ะ เป็นมัดหมี่นะคะ สวยงามมากค่ะ ใช้แต่ผ้าเกรดดีมาทำนะคะ ผ้าผูผ้าเปื่อยคุณแม่จะไม่เอามาทำ แต่เขาต่อเป็นขนมชั้นก่อน แล้วเขาก็เขาทำเป็นขนมชั้นแล้วก็มาจับกลีบทวิตอัดผ้ากาวค่ะ ทำให้มัน มันโดดเด่นขึ้นไปอีกค่ะ ซับผ้ากาวนะคะ สวยมากค่ะ หมายเลขหกนะคะ เป็นกระโปรงจับกลีบทวิตค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ นี่ก็ลายลายเรือหงส์ ค่ะนี่ก็ซับผ้ากาวนี่ก็เจ็ดร้อยบาทนะคะ ผืนนี้แต่ความยาวจะไม่ยาวเท่าไหร่นะคะ ค่ะตัดตามผ้าเห็นช่างบอกว่าตัดตามผ้าค่ะ ความยาวกำลังสวยค่ะ ค่ะสวยงามมากค่ะ อันนี้ก็หมายเลขเจ็ดนะคะ ค่ะ มาจากผ้าไหมมือสองทั้งนั้นค่ะ ช่างบอกว่าคุณแม่ซับผ้ากาวให้มันดูดีดูเด่นค่ะ คนไหนที่ ชอบแบบซับผ้ากาวเป็นราคาเจ็ดร้อยบาทนะคะ ซับผ้ากาวนะคะ แดดเริ่มสู่คุณแม่แล้วค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่เจ็ดร้อยบาทค่ะ ซับผ้ากาวนะคะ เป็นกระโปรงจับกลีบทวิตค่ะ เป็นผ้าผืนเดียวนะคะนี่ค่ะ ค่ะสวยมากค่ะ ค่ะราคาเจ็ดร้อยบาทค่ะ ค่ะซับผ้ากาวนะคะเจ็ดร้อยบาทค่ะ สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะเป็นผ้าจับกลีบทวิตค่ะ พวกนี้จะซับผ้ากาว อันนี้ความยาวอยู่ที่สามสิบนะคะ ค่ะ ยี่สิบเก้า สามสิบ ผืนนี้จะช่างบอกว่า ตัดกับผ้าค่ะ คุณแม่ค่ะ เอาเลยค่ะ เดี๋ยวก็ต่อนะคะ คุณแม่จะจะตัวตีที่ตัวไม่จับกลีบทวิตค่ะ อันนี้ไม่จับกลีบทวิตนะคะ ค่ะไม่จับกลีบทวิตราคาห้าร้อยบาทนะคะ เอ้ยไม่ไม่ใช่ค่ะ คุณแม่พูดผิดบรรยายผิดนะคะ อันนี้ลายราชวัตรค่ะ สวยงามมากค่ะ ค่ะไม่อัดผ้ากาวห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะกลีบทวิตสวยค่ะพลิ้วมากค่ะ ความยาวอยู่ที่สามสอง สามสามค่ะ พลิ้วมากค่ะ จับกลีบทวิตค่ะ เป็นลายราชวัตรนะคะ ผืนนี้นะคะ ค่ะลายราชวัตรค่ะ สวยมากค่ะ ออกโทนสีเขียว เขียวหยก ค่ะ ค่ะผ้าไม่ผุไม่เปื่อยพลิ้วมากค่ะห้าร้อยบาทนะคะ ถ้าไม่อัดผ้ากาวจะอยู่ที่ห้าร้อยบาทแล้วแต่ลูกค้าจะเลือกค่ะ สวยค่ะ จับกลีบทวิตนะคะ สวยค่ะ เลือดรู้ดูเด่นนะคะ ผ้าผืนเดียวค่ะ พวกนี้ค่ะ เป็นผ้าผืนเดียวค่ะ แดดส่องคุณแม่แล้ว เออ แดดส่องคุณยายแล้ว ค่ะห้าร้อยบาทนะคะ กระโปรงค่ะ กระโปรงจับกลีบทวิตค่ะ เป็นผ้าผืนเดียวไม่ได้เป็นต่อชั้นนะคะ ค่ะ อ่า โอเค ผ่านไปแล้วก็ดำค่ะ ค่ะ งานดำนะคะ นี่ก็เป็นผ้าผืนเดียวสวยงามมากเลยค่ะ ค่ะ ผ้าผืนเดียว ผ้าไม่ผุไม่เปื่อยนะคะ อันนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะห้าร้อยบาทค่ะ สวยมากค่ะ จับกลีบทวิตผืนเดียวห้าร้อยบาทนี่ก็น่าสนใจไหมคะ ค่ะ หมายเลขหนึ่งผ้าสวยค่ะ ผ้าไม่ผุไม่เปื่อยค่ะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ พลิ้วมากค่ะ ค่ะนี่ก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ หมายเลขสามค่ะ เป็นพื้นดำค่ะ ค่ะผ้าพื้นดำนะคะ สวยค่ะจับกลีบทวิตนะคะ ค่ะนี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ เป็นกระโปรงวันนี้ค่ะ มีรายการกระโปรงค่ะ มือสองค่ะ แต่ผ้าดีค่ะ คัดเอาผ้าดีๆไปทำให้ลูกค้าค่ะ ค่ะ อันนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ มันจะมีอยู่ที่ อ่าค่ะพวกนี้ค่ะ นี่ก็สวยค่ะ จับกลีบทวิตสวยงามมากค่ะ อันนี้โชว์นะคะ โชว์หน้านางค่ะ ค่ะ โชว์หน้านางนะคะ ผืนนี้ค่ะนางนี้ก็ นี่ค่ะ สวยค่ะ นี่ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ จับกลีบทวิตค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ ที่เขามองเห็นช่างเขาบอกว่าให้มันดูดีดูเด่นค่ะ เขาโชว์หน้านางข้างหน้าค่ะ ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ มันเป็นผ้าไหมมัดหมี่เหมือนกันค่ะ ค่ะ หมายเลขเก้าค่ะ อันนี้ก็สวยค่ะ ค่ะ ลายมัดหมี่ค่ะ ดูดีดูเด่นค่ะ ผ้าใหม่ๆนะคะ มีแต่ผ้าเกรด เอ มาทำนะคะ ค่ะ ราคาผืนนี้ห้าร้อยบาทค่ะ สวยไม่ส่าง สวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะ เลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะ อันนี้โชว์หน้านางค่ะ ค่ะ รอบเอว อันนี้ความยาวกว่าที่สามสิบค่ะ ค่ะ รอบเอวดึงยืดได้ถึงสามเอ็ด สามสองนะคะ อันนี้ช่างเขาบอกว่าโชว์หน้านางค่ะ แล้วแต่ท่านจะกลับด้านค่ะ กลับด้านใส่นะคะ ค่ะ ช่างให้ทำให้มันดูดีดูเด่นค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้ก็ห้าร้อยบาทค่ะ อันนี้ต่อชั้นค่ะ ค่ะ สวยค่ะ หมายเลขสิบนะคะ ค่ะ ต่อชั้นค่ะ ช่างก็จะทำประกอบออกมาให้คุณแม่ขายทุกแบบนะคะ ความยาวสามสามค่ะ โปรงต่อชั้นค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ ขนมชั้นค่ะ อันนี้ก็ผ้าไม่ผุไม่เปื่อยนะคะ จะเอาผ้าเกรด เอ มาทำให้ทั้งนั้นเลยค่ะ ค่ะ ราคาห้าร้อยบาทค่ะ ผืนนี้ก็ห้าร้อยบาทนะคะ ค่ะ สวยงามมากค่ะ ใส่ออกบุญออกงานก็เลิศหรูดูเด่นนะคะ นี่ก็ห้าร้อยบาทค่ะ กระโปรงต่อชั้นค่ะ ฝีมือเนียมมากเลยค่ะ ช่างมาจากกรุงเทพนะคะ ค่ะ มาอยู่บ้านค่ะ ว่าไม่มีคนเลี้ยงแม่แม่แก่แล้วก็เลย ขนจากมาอยู่บ้านก็เลยคุณแม่มอบงานให้ช่วยงานคุณแม่ค่ะ หาช่างมากนะคะ หาช่างทำกระโปรงทำตัดเสื้อไอ้ตัดกระโปรงตัดกางเกงนี่ค่ะ หายากมากค่ะ ค่ะ เดี๋ยวคุณแม่มีอันนี้ค่ะ คุณแม่มี มีชุดเดรสค่ะ ขั้นตัดชุดเดรสออกมาให้ลองดูค่ะ ก็ราคาอยู่ผืนนี้อยู่ที่หนึ่งพันหกร้อยบาทนะคะ ค่ะ เพราะว่าสีดำนี้ค่ะ มันจะต้องเราต้องทำให้มันดำค่ะ บอกว่าทำให้มันดำสนิทค่ะ ค่ะ มันจะทำยากมากค่ะ คอจีนนะคะ สวยนะคะ ไซส์สี่สิบสี่ค่ะ ความยาวค่ะ ความยาวยาวมากค่ะ ผ้าสองผืนจะสุดผืนผ้านะคะ ค่ะทำให้เก๋ไก๋มีกระเป๋าข้างด้วยค่ะ ที่มองเห็นเป็นลายๆนี่ค่ะ เป็นไหมเส้นเล็กเส้นใหญ่นะคะ ไหมมันเส้นน้อยค่ะ มันเป็นงานไหมบ้านค่ะ ค่ะ ราคาอยู่ที่พันหกนะคะ กับชุดเดรสผืนนี้นะคะ ไซส์สี่สิบสี่ค่ะ เป็นชุดดำค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ ผ้าไม่ผุไม่เปื่อยค่ะ ผ้านี้ค่ะจะเป็นผ้าแบบนี้ค่ะ เป็นผ้าผืนเดียวนะคะ ผ้าดำนะคะ ค่ะ ช่างผูกโบให้ด้วยค่ะ ทำโบให้ด้วยค่ะ อันนี้ก็ตะวันเริ่มโดหาคุณแม่แล้วค่ะ ตะวันเริ่มโดแล้ว เริ่มโดหาคุณแม่แล้วค่ะ ตะวันคุณแม่ก็ต้องเอียงกับตะวันตะเว้นแล้วค่ะ ค่ะ บ้านของคุณแม่มันจะไม่ค่อย มันไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน มันจะอยู่ที่ริมริมถนนข้างนอก ค่ะ เวลาไอ้ฟ้าสางขึ้นมาตะวันขึ้นมาก็จะโผล่ขึ้นมาเลยค่ะ อันนี้ไซส์สี่สิบสี่นะคะ ความยาวอยู่ที่คุณแม่ตัวเตี้ยค่ะ เง่าหลายค่ะ ยาวมากเลยค่ะ ไม่ลอยค่ะ กระเป๋าข้างค่ะ กระเป๋าข้างสองนะคะ ค่ะ คอจีนค่ะ ค่ะ พันหกเด้อค่ะ เพราะว่าผืนนี้มันจะตีเก็บข้างค่ะ สวยงามมากค่ะ เพราะว่าช่างกรุงเทพเขาทำค่ะ ค่ะ ราคาพันหกนะคะ เขาตัดมาให้สองผืนค่ะ นี่ก็พันห้าค่ะ อันนี้ไซส์สามสองนะคะ ค่ะ อยู่ที่พันห้าค่ะ หน้าอกสามสองค่ะ ไอสี่สอง สี่สี่สี่สองค่ะ ไม่ใช่สามสองนะคะ พูดผิดถ้าเอวถึงสามสองค่ะ ค่ะ นี่ก็อยู่ที่พันห้าค่ะ ค่ะ พันห้านะคะ สวยนะคะ ค่ะ ราคาพันห้าค่ะ ผืนนี้ก็ความยาว ความยาวมันจะสุดผ้าค่ะ ความยาวเนี่ยค่ะ สุดผืนผ้านะคะ ผ้าความยาวสองเมตร เวลาตัดเขาจะหย่อนลงข้างล่างค่ะ ค่ะ สวยมากค่ะ ค่ะ เป็น ค่ะ เป็นงานอันนี้นะคะ ค่ะ เป็นผ้าไหมมัดหมี่มือสองค่ะ เป็นลายโฮนค่ะ ที่เอามาทำนี่ค่ะ ค่ะ ราคาพันห้าค่ะ ไซส์สี่สิบสอง มีชุดเดรสค่ะ ปนอยู่สองชุดนะคะ ช่างเขาก็ลำเลียงตัดออกมาให้คุณแม่เรื่อยๆค่ะ ค่ะ ท้ายนี้ค่ะ คุณแม่ขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าจนบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ